สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบลีกสเตจนัดที่ ห้า นะครับบิ๊กแมตช์เลยอาร์เซนอลนะครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเวลาตีสามนะครับหรือตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันก่อนก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าร้อนแรงไม่หยุดนะครับสำหรับฟอร์มของอาร์เซนอลนะครับยิงประตูต่อเนื่องกันรัวๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับจะเสมอซันเดอร์แลนด์ สองสอง นะครับอาจจะดูโมเมนตัมเอ่อมันหลุดไปไหมนะครับแต่หลังจากพักเบรกทีมชาติมานะครับเล่นเกมลอนดอนดาร์บี้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์และถล่มไปยับๆเลยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเอเบริชีเอเซ่โชว์ฟอร์มเทพนะครับยิงหนึ่งในแฮตทริกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อาร์เซนอลพาทีมไปชนะศึกลอนดอนเหนือนะครับและยึดช่องว่างบนตารางเนี่ยออกไปเป็นหกคะแนนด้วยกันนะครับตลอด สิบห้า นาทีแรกนะครับเกมแทบจะอยู่ในแดนของสเปอร์แต่โอกาสชัดเจนมีไม่มากนักนะครับสเปอร์มาพร้อมกับระบบกองหลัง ห้า คนนะครับพยายามทำลายจังหวะเกมให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนหมดครึ่งแรกนะครับอาร์เซนอลก็เจาะสเปอร์สำเร็จนะครับมิเกล เมริโนที่ถูกดันมาเล่นกองหน้าตัวเป้าอีกครั้งแล้วบอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนยกบอลให้ทอสซางามๆนะครับจับแล้วหมุนยิงด้วยซ้ายนะครับเสียบเสาอย่างเฉียบคมนาทีสามสิบหกนะครับเพียงห้านาทีต่อมาสกอร์ก็กลายเป็น สองศูนย์ นะครับโหลูกเฮลูกนี้เฮกันกระหน่ำทั่วนะครับเอมิเรตเลยนะครับดิแคไรท์จ่ายให้เอเบริชีเอเซ่ตรงหัวกะโหลกนะครับไม่รีบร้อนใช้ความนิ่งจับบอลเข้าเท้าขวาแล้วซัดเต็มข้อมุมนะครับเสียบมุมแบบไร้ที่ตินะครับครึ่งหลังเริ่มมาเพียง สามสิบห้า วินาทีเอเซ่ก็ยิงลูกที่จูเลียนทิมเบอร์นะครับพาบอลขึ้นมาไหลให้เอเซ่ปั่นเสียบมุมล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าทางอาร์เซนอลนะครับจนกระทั่งมาตินซูบิเมดี้เสียบอลกลางสนามริชาร์ลิซอนได้จังหวะยิงไกลราวสี่สิบหลานะครับบอลลอยข้ามเดวิดรายามุดใต้คานเข้าไปไล่มาเป็น สามหนึ่ง นะครับแต่วันนี้เป็นวันที่เอเบริเอเซ่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มนะครับดีที่สุดในชีวิตเลยนะครับได้แฮตทริกนะครับนาทีที่เจ็ดสิบหก ยิงเสียบมุมนะครับล่างของประตูอย่างสวยงามนะครับถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่นะครับถูกบันทึกไว้เลยนะลอนดอนดาร์บี้เหนือนะครับเป็นแฮตทริกแรกในเกมเนี้ยนะครับเรียกได้ว่าเกือบห้าสิบปีเลยทีเดียวนะครับนับตั้งแต่อลันซันเดอร์แลนด์นะครับทำไว้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับเอเบริเอเซ่เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้นะครับจะกำลังจะย้ายไปอยู่กับสเปอร์แต่เขาเนี่ยนะครับมีการโทรมีให้เอเย่นนะครับหรือว่าทางตัวแทนเขาเนี่ยลองพูดคุยกับทางอาร์เซนอลนะครับต่อสายคุยกันโอ้โหมิเกล อาร์เตต้าไม่รีรอเลยครับเรียกว่าปาดหน้าสเปอร์มาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มอย่างที่เห็นเลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในฤดูกาลนี้ที่จะไล่ล่าคว้าสามแชมป์ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของมิเกล อาร์เตต้าหลังเกมก็บอกว่าวันนี้มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะ ผมสนุกกับทุกนาทีตั้งแต่ช่วงเตรียมทีมหลังจากนักเตะนักเตะบาดเจ็บกลับมาจากทีมชาติเนี่ยนะครับผมรู้สึกได้ว่าทุกคนอยากกลับมาร่วมนะครับอยากสู้และพร้อมสำหรับสัปดาห์สำคัญ นักเตะของเรายอดเยี่ยมตั้งแต่นาทีแรกนะ คุณเห็นได้ว่าเราไม่ได้ชนะเกมดาร์บี้ สี่หนึ่ง บ่อยๆนะ หวังว่าเราจะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลภูมิใจนะครับ แล้วก็พูดถึงเอเซ่นะครับบอกว่าโอ้ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะ หลังจากกลับจากทีมชาติเนี่ยเขามีวันหยุด สอง วัน แต่ผ่านไปแค่วันเดียวเขาก็มาซ้อมเพิ่มแล้ว เขาอยากพัฒนาอยากฝึกเพิ่มแล้ว ผมมาถามเขาหลายเรื่องนะ เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวการใช้ชีวิตของเขาเองด้วยนะครับก็นักข่าวถามถึงตำแหน่งของมิเกล เมริโน่นะครับบอกไม่รู้สิเขาอาจจะเป็นกองหน้าตัวรับก็ได้แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านะครับก็ดีใจนะครับกับทางแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับจากแมตช์ที่แล้วนะครับก่อนที่จะไปดูสถิติกันนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก่อนพักเบรกทีมชาติเนี่ยเสียสถิติชนะรวดๆนะครับเพราะไปเยือนและเสมอ สองสอง กับยูเนียนเบอร์ลินนะครับแล้วก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะเสมอเนี่ยก็ถือเป็นการออกสตาร์ทร้อนแรงเป็นประวัติศาสตร์เลยนะของทีมชนะติดต่อรวมกัน สิบหก นัดทุกรายการรั้งจ่าฝูงบุนเดสลีกาด้วยนะครับเรียกว่าเหนือชั้นอย่างยิ่งนะครับหลังพักเบรกทีมชาติมานะครับพบกับไฟบวกนะครับกองเชียร์ก็ใจแป้วคิดว่าฟอร์มน่าจะถึงคราวฟอร์มตกหรือเปล่านะครับเพราะว่า สิบเจ็ด นาทีแรกไฟบวกนำก่อน สองศูนย์ นะครับทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำจากยูอิโตะซูซูกินะครับนักเตะญี่ปุ่นและโยอันมันซัมบี้นะครับบาเยิร์นเนี่ยเริ่มไล่มานะครับ สองหนึ่ง นะครับจากเลเนตคานนะครับก็เหมือนครึ่งแรกเนี่ยก็ ตีเสมอ สองสอง นะครับโดยไมเคิลโอลิเซ่นะครับครึ่งหลังน่ะทีมบาเยิร์นนะครับก็แซงนำได้สำเร็จนะครับจากลูกเตะมุมของไมเคิลโอลิเซ่ที่เปิดให้ไดโยบุอุบาเมกาโน่นะครับยิงเข้าไปเป็นสามอ่าเป็นสามประตูต่อสองนะครับไฮริเคนนะครับก็มายิงให้เจ้าถิ่นนำนะครับในอีกห้านาทีต่อมาเป็น สี่สอง นาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับนิโคลัสแจ็กสันก็มายิงเพิ่มให้เป็น ห้า ประตูต่อสองนะครับเรียกว่าเรียกว่ายิงขาดไปแล้วนะครับแต่ช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับเป็นไมเคิลโอลิเซ่มายิงปิดท้ายเป็น หกสอง นะครับในบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกมี สามสิบเอ็ด แต้มจาก สิบเอ็ด นัดนะครับแล้วก็จะกลับมา เล่นเกม ucl นะครับไปเยือนอาร์เซนอลนะครับมันแน่ๆนะครับหลังเกมนะครับผู้บริหารนะของทีมของบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเกมที่เจอกับไฟบวกนะให้สัมภาษณ์นะครับแม็กซ์เอเบิลนะครับบอกว่าเรารู้ว่าไฟบวกเล่นอย่างไรพวกเขาเล่นแน่นและวิ่งสู้ฟัดอย่างไม่น่าเชื่อใน ยี่สิบ นาทีแรกนะครับแล้วก็โชคดีที่เราสามารถกลับมาเอาชนะได้แวงซองกอมบานีนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ามี สอง ผู้เล่นที่ทำสิ่งพิเศษในเกมที่ยากและทำให้เราเนี่ยออกจากสถานการณ์ที่เราเป็นรองได้จากนั้นโมเมนตัมก็กลับมาทั้งหมดนี้เกิดจากคุณภาพล้วนๆของทีมและตัวผู้เล่นด้วยนะครับไฮริเคนนะครับบอกว่า ยี่สิบ นาทีแรกเราเล่นกันไม่ดีนะแต่เราก็แสดง character ให้เห็นประตูนำหลังพักครึ่งเนี่ยเราช่วยเราได้มากขึ้นเรามีพลังงานมากขึ้นเราทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับในส่วนของเลนาร์ดคาร์นะครับที่ยิงประตูแรกก็บอกผมดีใจที่ทุกคนพูดถึงผมในแง่ดีผมไม่คิดว่าผมจะได้ลงเล่นและแต่พอมีชื่อเป็นกองกลางตัวรุกผมก็ดีใจมากๆเช่นกันนะครับอ่านี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับในนัดล่าสุดก่อนที่จะมาเจอกับอาร์เซนอลนะครับ เราไปดู Head to Head และสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับอาร์เซนอลกับบาเยิร์นนะครับเจอกันมาแล้ว สิบสี่ ครั้งนะครับโหเหลือจะเชื่ออาร์เซนอลชนะได้แค่สามบาเยิร์นชนะไปแปดนะครับเสมอกันไปสามครั้งล่าสุดเจอกันรอบแปดทีมสุดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นเกม ucl นี่แหละนะครับแล้วก็เสมอกันที่เอมิเรตส์สเตเดียม สองสอง บาเยิร์นกลับไปชนะที่นะครับบ้านตัวเองเนี่ยนะครับ หนึ่งศูนย์ ทำให้บาเยิร์นเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับในฤดูกาลนั้นด้วยนะครับอาร์เซนอลนะครับชนะรวดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสี่นัดนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกก็ชนะรวดมาสี่นัดเช่นกันโอ้โห มันเท่าๆกันเลยเนี่ยแล้วผลจะออกมายังไงนะครับอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครในสิบสี่นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะในบ้านห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลไม่แพ้ใครในบ้านเก้านัดหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกไม่แพ้ใครในยี่สิบเอ็ดนัดหลังสุด บาเยิร์นมิวนิกไม่แพ้ใครในการเป็นทีมเยือนยี่สิบสองนัดหลังสุดนะครับนักเตะที่น่าที่มีการบาดเจ็บของอาร์เซนอลมีห้าคนเดี๋ยวเราไปสรุปอีกทีนะครับส่วนบาเยิร์นมีสามคนและอีกหนึ่งคนลงไม่ได้จะลุยดิอาร์ติดใบแดงนะครับ บาเยิร์นนะครับไม่แพ้ใครในการเป็นทีมเยือนยี่สิบสองนัดหลังสุดโอ้โหอันนี้รวมทุกรายการด้วยนะครับน่ากลัวจริงๆในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ยิงให้อาร์เซนอลเยอะสุดสามประตูแฮร์รี่เคนยิงให้บาเยิร์นเยอะสุดห้าประตูนะครับห้านัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลชนะสี่เสมอหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกเช่นกันนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งด้วยนะครับ ทั้งสองทีมชนะในลีกมาทั้งคู่นะครับถ้าอาร์เซนอลยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอาร์เซนอลนะครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ประตูต่อนัดนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่แปด ประตูต่อนัดนะครับถือว่าค่อนข้างสูสีกันนะนะครับในแง่สถิติเนี่ยเวลาเจอกันบาเยิร์นจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่รูปบอลลูกกลมๆอะไรก็ขึ้นได้นะครับอาร์เซนอลกำลังเรียกได้ว่านะครับมีโมเมนตัมที่ดีนะครับแล้วฟอร์มดีมากๆนะครับอาจจะชนะในเกมนี้ก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแท็กติกระหว่างเกมการจัดตัวผู้เล่นนะครับรวมถึง key man ของทีมนะครับในนัดนั้นๆด้วยนะครับว่าใครจะโชว์ฟอร์มได้ดีมากกว่ากันนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับเอเบริชีเอเซ่นะครับกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทีมชาติอังกฤษนะครับนัดที่แล้วยิงแฮตทริกในนัดที่ชนะสเปอร์ตอนนี้ลงเล่น สิบแปด นัดกับอาร์เซนอลยิงไป ห้า ประตูกับอีกสามแอสซิสต์นะครับหลังจากย้ายมาจากคริสตัลพาเลซนะครับเล่นได้เข้าขากับทีมได้อย่างดีมากๆนะครับแทบไม่ต้องปรับตัวเลยนะครับจะให้เล่นกองกลางตัวรุกริมเส้นนะครับหรือแม้แต่ไปยืนหน้าเป้าก็ยังทำได้นะครับยังไม่เคยเจอกับบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนนะครับอันนี้เป็นนัดแรกนะครับไปกันทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็นไมเคิลโอลิเซ่นะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของทาง นะครับเอพีเอเซ่นี่แหละนะครับเคยอยู่ที่คริสตัลพาเลซนะครับ โอลิเซ่เนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับทีมชาติฝรั่งเศสนัดที่แล้วเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็น man of the match ด้วยผลงานยิงสองประตูกับอีกสามแอสซิสต์ในเกมที่ถล่มไฟบวก หกสอง นะครับลงเล่น สิบแปด นัดกับบาเยิร์นยิงไป เก้า ประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์ถือว่าเป็นปีกขวาตัวหลักมีผลงานการยิงและแอสซิสต์ที่ทำได้สม่ำเสมอนะครับสถิติในการเจออาร์เซนอลเคยเจอกันมาแล้วสองครั้งทำไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับ สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับ ไปกันทางฝั่งอาร์เซนอลก่อน อาร์เซนอลเนี่ยแฟนบอลหวังจะได้ข่าวดีเรื่องการบาดเจ็บนะครับ แต่กลับกลายเป็นข่าวร้ายที่สุดของปีเมื่อกาเบรียล มากัลเยสมีโอกาสพักยาวไปจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมกับทีมชาติบราซิลนะครับ ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดไคแวตเจ็บเข่ายังห่างไกลการคืนสนามนะครับ มิเกลเตต้าไม่ยืนยันว่าวิกเตอร์เยโคเรสที่เจ็บแฮมสตริงจะพร้อมหรือไม่นะครับ กาเบรียลเคซุสแม้จะกลับมาซ้อมแล้วแต่ก็ยังไม่พร้อมลงเล่นนะครับ โดยปกติเราจะเห็นนักเตะสำรองหลายคนลงเล่นในเกม ucl แต่นัดนี้เนี่ยทางอาร์เซนอลคงไม่คิดแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเจอกับทีมเป็นหัวตารางนะครับใน ucl ด้วยกันอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งดาบิดลายากองหลังสี่คนแบ็คขวาจูเลียนทิมเบอร์ เซนเตอร์ฮาฟสองคนวิลเลียมซาลิบ้ากับคริสเตียนมอสเคล่า แบ็คซ้ายเป็นริคาโดคาลาฟิออรี่กองกลางสามคนดิแคนไรท์มาตินซูเบเมดี้และใช้เอเบริชีเอเซ่นะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาเนี่ยบุกโยซาก้าหน้าเป้านะครับเป็นกองหน้าตัวรับนะที่ <laughs> มิเกลอาร์เตต้าบอกนะครับนี่คือมิเกลเมริโนนะครับส่วนทางซ้ายนะครับใช้เลอันโดทอสซานะครับอันนี้ก็จะเป็นเซลล์ตัวผู้เล่นของทางอาร์เซนอลนะครับแฟนบอลปืนใหญ่คิดเห็นเช่นไรไหวไหมนะครับที่จะกำราบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เราไปกันทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับบาเยิร์นนะครับนัดนี้หลุยส์ดิอาสจะติดทดแบนนะครับมีนักเตะที่เจ็บเพิ่มหนึ่งคนคือเลนัร์ดคาวนะครับกลางดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่ยิงหนึ่งใจหนึ่งนัดที่แล้วนะครับเจ็บสะโพกนัดนี้น่าจะลงเล่นไม่ได้อัลฟอนโซเดวี่นะครับน่าจะหายเจ็บเดือนหน้าจาเมลโมเซล่าเจ็บตั้งแต่ฟุตบอลสโมสรโลกเริ่มกลับมาซ้อมอีกครั้งแต่ว่าอาจจะคืนสนามได้ช่วงต้นปีหน้านะครับบาเยิร์นแม้มาเยือนแต่ก็น่าจะเล่นเกมบุกตามที่ถนัดนะครับบาเยิร์นเป็นทีมไม่ตั้งรับอยู่แล้วนะครับเล่นเต็มที่เพราะว่าเขามั่นใจในมิดฟิลด์แล้วก็กองหลังที่จะเล่นเกมรับอยู่แล้วนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับมานูเอลนอยเออร์โอ้โหเล่นยาวมากๆแล้วนอยเออร์ไม่ retire สักที กองหลังสี่คนแบ็คขวาโยซิปสตานิซิช เซนเตอร์ฮาฟสองคนโจนาธานทากับดาโยอูปาเมกาโน แบ็คซ้ายเป็นราฟาเอลเกเรโร กลางรับสองคนนะครับโจโชคิมิดยืนคู่กับอเล็กซานดราพาฟโลวิชนะครับนี่คู่นี้แข็งนะเออบอกได้เลยนะครับเกมรับเกมรุกนี่ใช้ได้เลยนะครับตัวรุกสามคนทางขวาไมเคิลโอลิเซ่ตรงกลางไซนาบี้และทางซ้ายเป็นคิงลิสโคมองนะครับหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนะครับทัศนะนันนี้นะครับอาร์เซนอลคือด่านทดสอบนะครับต่อไปหลังจากที่บาเยิร์นพุ่งเพิ่งจะบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะครับและบาเยิร์นก็คือด่านทดสอบของอาร์เซนอลเช่นกันถ้าอาร์เซนอลสามารถชนะผ่านไปได้ฤดูกาลนี้บอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องกลัวใครแล้วนะครับเพราะว่าเล่นก็ชนะมาตลอดแบบนี้นะครับแต่ว่าสถิติของบาเยิร์นค่อนข้างขมนะขออนุญาตใช้ผลเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของเราเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
เรียก แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอ
แมนยูมากๆเลยนะคะ
เย้
พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ